การโพนช้างเป็นวิธีการจับช้างป่าบนหลังช้างต่อ โดยใช้บ่วงบาศคล้องที่เท้าหลังของช้างป่า เป็นอาชีพซึ่งสืบต่อกันมาเป็นทอดๆ จากบรรพบุรุษของชาวกูย ซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งในเขตจังหวัดสุรินทร์และอาศัยอยู่ในเขตอีสานตอนใต้ เนื่องจากช้างเป็นสัตว์ที่สามารถนำมาฝึกเพื่อใช้งานหนักได้ดี ในอดีตจึงมีการจับช้างป่าด้วยวิธีต่างๆ มาฝึกให้เชื่องเพื่อไว้ใช้งานหรือจำหน่าย ซึ่งเป็นที่นิยมกันก็คือ การโพนช้างและการคล้องช้าง ซึ่งเป็นวิธีการจับช้างป่าในเขตจังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ และที่อื่นๆ เป็นอันมาก ในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือจนถึงริมฝั่งแม่น้ำโขง ในเขตแขวงเมืองจำปาสักและปากเซเป็นต้น หมอช้างคือผู้ที่ออกไปจับช้าง ซึ่งมีหลายระดับตามผลงานในการจับช้าง หมอจาคือหมอช้างใหม่ มีผลงานในการจับช้างได้เชือกสองเชือก ระดับต่อไปช้างที่จับได้จะมีจำนวนมากขึ้น จึงเรียกว่าหมอเสดียง คือหมอช้างที่ระดับสูงขึ้นไป รองจากหัวหน้าจะเรียกว่าหมอสะดำ และหัวหน้าหมอช้าง ซึ่งเป็นหมอช้างที่มีอาวุโสสูงสุด และชำนาญในการจับช้างป่ามากที่สุด จะเรียกว่าหมอเฒ่า หรือครูบาเฒ่า ซึ่งจะเป็นหัวหน้าในการนำออกจับช้างป่าในแต่ละครั้ง